สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์กันนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ดหวานเย็นนะคะ วันนี้นะคะไอซ์อยู่กับรถ Ford นะคะ เป็นรุ่น XL+ นะคะเอ่อสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เอ่อ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้นะคะ ไอซ์แต่งเป็นชุดแต่งแบบไหนไปให้บ้างนะคะสำหรับรุ่น XL+ นะคะจะ เครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมี ฝากระโปรงนะคะ ก็จะมี ฝาเอ่อฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีจมูกนะคะเอ่อทรงสูงนะคะ สกู๊ปทรงสูงนะคะ ให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็เป็นตัวแต่งเรนเจอร์ให้นะคะ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ อันนี้ จะแต่งเป็นกระจัง ทรี ดี นะคะ เป็นทรงนูนออกมานะคะ เป็นโลโก้ Ford นะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มี Ranger นะคะ คำว่า Ranger ก็เป็นตัวหนังสือสีแดงค่ะ ส่วนด้านข้างรถนะคะ ก็จะเป็น ซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมกับหมุดสีแดงค่ะ แล้วก็ยางนะคะ ก็จะเป็นยางขอบ สิบหก เออแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นยางบิ๊กฮอนค่ะ เป็นยางของแมสซิสนะคะ ก็คือพอใส่เข้าไปแล้วก็คือดูดุดันนะคะ เข้ากับซุ้มล้อข้างหน้ารถมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ ด้านบนก่อนเลยนะคะ ที่ติดเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น ราวหลังคานะคะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการสีอะไรเนาะ แล้วก็ทุกคันนะคะ ไอซ์ติดให้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นเบ้ากันรอยนะคะเบ้ากันรอยนะคะ เวลาลูกค้าใช้งานก็คือรถจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ Ranger นะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากเป็นเป็นสองสีตัดกันก็ได้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ roll bar นะคะ อันนี้จะเป็น roll bar ทรงเดียวกันกับ Wildtrak เลยนะคะ ก็ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ถ้าติดทรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูภายในรถกันนิดนึงค่ะ ภายในรถนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีแดงค่ะ แล้วก็ที่ติดเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอค่ะ อันนี้จะเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไอก็ติดกล้องหลังมาให้แล้วเนาะ เวลาลูกค้านะคะ เข้าโหมดกล้องถอยหลังก็คือเอ่อ รูปก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะก็จะเป็น ชุดครอบไฟท้ายนะคะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะกันชนท้ายค่ะอันนี้จะเป็นกันชนเหล็กนะคะจะเป็นของ Outlander นะคะพร้อมหูลากจูงมาให้เลยคือลูกค้าใช้งานได้จริงเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว เรามาดูกันภายในรอบตัวรถกันอีกทีนะคะเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยแล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะแคมเปญต่างๆนะคะก็สามารถติดต่อไอซ์มาได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นะคะหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะไอโปรฟอร์ดนะคะหรือว่าช่องทาง YouTube ช่องนี้เลยแล้วก็ติดต่อมาทาง Line ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากทราบโปรโมชั่นเร็วๆนะคะก็โทรรบกวนโทรหาไอเลยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นให้เนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอด้วยแล้วก็จะมีคลิปหน้าแล้วก็คลิปอื่นๆด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ